การอำนวยการหรือปฏิบัติการทางด้านความยุติธรรมและทางด้านกฎหมายนั้นไม่ว่าทหารหรือพลเรือนก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความสุขความสงบและความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติและประชาชน พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่คณะผู้พิพากษาและตุลาการศาลทหารณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง นี่คือรายการสยามานุสติ ธรรมะวันอาทิตย์ ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารีทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง เข้าพรรษา เข้าหาธรรมค่ะ ท่านฟังคะ ช่วงเข้าพรรษาควรเป็นเวลาและโอกาสที่เราจะเข้าหาธรรมะอย่างจริงจัง ใครที่มีธรรมะรักษาจิตใจอยู่แล้ว ก็ควรใช้โอกาสนี้พาจิตใจเข้าหาธรรมะให้เข้มข้นและจริงจังมากขึ้น ส่วนใครที่ห่างไกลจากธรรมะ ก็ควรให้โอกาสแก่ตัวเองได้สัมผัสกับธรรมะในช่วงสามเดือนนี้ เพราะว่าธรรมะนั้นช่วยให้จิตใจของเราเป็นสุข ผ่อนคลาย โปร่ง เบา และช่วงเวลาเข้าพรรษาเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราควรพบความสุขแบบนี้ หลายคนตั้งใจว่าวันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชา จะเข้าวัดเพื่อฟังธรรม ทำบุญ อันนั้นก็ดีอยู่ แต่เราควรทำมากกว่านั้นเพื่อเปิดโอกาสให้ชีวิตจิตใจของเราได้รับการอาบรดด้วยน้ำแห่งธรรมะอย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งสามเดือน หรือตลอดพรรษานี้ เช่น การรักษาศีลให้มั่นคง ใครที่ศีลห้ายังไม่หนักแน่นมั่นคง ก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะตั้งมั่นอยู่ในศีลห้า ส่วนคนที่รักษาศีลห้าได้อย่างต่อเนื่องแล้ว ก็ควรใช้เวลาช่วงนี้ทำสิ่งดีๆให้มากกว่าเดิม บางคนรักษาศีลห้าได้ดีแล้ว แต่ว่าติดอบายมุขแบบใหม่ เช่น ชอบเที่ยวห้าง ติดเกมออนไลน์ หรือแม้กระทั่งติดนิสัยไม่ดีบางอย่าง เช่น ชอบนินทา ชอบบ่น ชอบจู้จี้ หลายคนก็รู้ว่ามันไม่ดีแต่ก็เลิกไม่ได้ ที่จริงเลิกได้ถ้าตั้งใจ จึงควรใช้ช่วงเข้าพรรษานี้ตั้งจิต มุ่งมั่นว่า สามเดือนนี้ฉันจะเลิกให้ได้ หรือเกี่ยวข้องกับมันให้น้อยลง นอกจากการละเลิกสิ่งไม่ดีแล้ว บางคนอาจจะตั้งใจทำความดีให้มากขึ้น เช่น ตั้งใจว่าจะทานมังสวิรัติ หรือถือศีลแปด อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา เป็นการเสริมสร้างจิตใจให้เข้มแข็ง และบำรุงสุขภาพด้วย มีหลายอย่างที่เราสามารถจะทำได้ในช่วงเข้าพรรษา เพื่อทำให้ชีวิตจิตใจโปร่งเบา เช่น บางคนอาจตั้งจิตว่าก่อนนอนทุกคืนตลอดพรรษานี้จะสวดมนต์ บางวันแม้จะเหนื่อย ก็จะไม่ทิ้งการสวดมนต์ แต่แทนที่จะสวดยาว สวดสั้นก็ได้ แต่ขอให้สวดอย่างที่ตั้งใจ บางคนอาจจะเลือกนั่งสมาธิก่อนนอน อย่างน้อยวันละห้านาทีก็ยังดี หรือว่าถ้าสามารถทำเมื่อตื่นนอนได้ก็ยิ่งดี เราสามารถทำอะไรดีๆได้ตั้งหลายอย่าง ในช่วงเข้าพรรษาตลอดสามเดือนนี้ ก็เพื่อให้เราได้ใกล้ธรรมะมากขึ้น เป็นการเติมความสุขให้แก่จิตใจของเรา เปิดโอกาสให้ชีวิตของเรา ซึ่งปกติแล้วก็วุ่นวายกับภารกิจการงาน การทำมาหากิน หรือบางทีก็ถูกสิ่งยั่วยุ ดึงดูด กระตุ้นเราจิตใจ จนกระทั่งหาความสงบไม่ได้ ถ้าเราใช้โอกาสนี้สร้างสิ่งดีๆให้กับชีวิตของเราเอง เราก็จะพบกับความสงบมากขึ้น ที่ประเทศเกาหลีใต้ มีผู้ชายคนหนึ่งติดเกมออนไลน์มาก จนกระทั่งไม่เป็นอันทำงาน สุดท้ายก็โดนไล่ออกจากงาน แทนที่จะเสียใจ กลับดีใจว่าต่อไปนี้ฉันจะได้เล่นเกมออนไลน์ โดยไม่ต้องห่วงเรื่องการเรื่องงาน ทันทีที่ถูกไล่ออกจากงาน เขาก็หมกมุ่น อยู่กับการเล่นเกมออนไลน์ทั้งวันทั้งคืน ปรากฏว่าเล่นเกมออนไลน์ไป สี่สิบแปด ชั่วโมง โดยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย ในที่สุดก็หัวใจวาย ช็อกตายอยู่หน้าเครื่องคอมพิวเตอร์ นี่เรียกว่าเป็นเพราะตกเป็นทาสของมัน ไปหลงคิดว่ามันเป็นสรณะ นี่คือโทษของอบายมุข ไม่ต้องพูดถึงเรื่องสุรา ซึ่งเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้ว นั่นเป็นอบายมุขแบบเก่า อบายมุขแบบใหม่นั้นมีอยู่มากมาย เพราะฉะนั้นในช่วงเข้าพรรษา อย่างหนึ่งที่เราควรใส่ใจ คือการรักษาศีลให้ดี ศีลในข้อนี้หมายถึง การมีพฤติกรรมที่ไม่เป็นโทษ รู้จักเสพ หรือบริโภคสิ่งต่างๆ ที่ไม่เป็นอันตรายต่อทั้งร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะถ้าเราไม่ไปข้องแวะกับอบายมุขทั้งแบบเก่าและแบบใหม่ก็จะยิ่งดี มีศีลแล้วก็อย่าลืมทาน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เข้าพรรษานี้อาจจะตั้งใจว่าทุกวันพระเราจะทำบุญ ไม่จำเป็นต้องทำบุญกับพระก็ได้ ทำบุญให้ทาน เพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนก็ได้ ตั้งใจจะทำอาทิตย์ละครั้ง คือวันพระตลอดพรรษา หรือว่าการไปช่วยเหลือกิจการส่วนรวม เป็นจิตอาสาอาทิตย์ละครั้ง อาจจะเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ ศีลก็ควรทำ ทานก็ควรทำ และที่ควรทำอีกอย่างก็คือ ภาวนา สวดมนต์ทุกวัน ทำสมาธิภาวนาทุกวัน ก่อนนอนและหลังตื่นนอน ขณะเดียวกันก็พยายามรักษาสติ มีสติทุกอิริยาบถในชีวิตประจำวัน เท่าที่เราจะทำได้ แต่ถ้าให้ดีควรจัดเวลาให้กับการเจริญสติทุกวัน เช่น วันละครึ่งชั่วโมง จะเห็นว่าในช่วงเข้าพรรษานี้ เราสามารถทำอะไรได้มากมาย เป็นโอกาสที่เราจะเพิ่มพลังฝ่ายบวก ฝ่ายกุศลในใจของเรา จิตใจส่วนลึกของเราต้องการทำความดี แต่ว่ามักพ่ายแพ้ต่อกิเลส เพราะกิเลสมีข้ออ้างที่ทำให้เราละทิ้งธรรมะ เข้าหาสิ่งที่ไม่เป็นกุศล แต่ตอนนี้เป็นช่วงเข้าพรรษา ควรถือเป็นโอกาสให้กับธรรมะในใจเรา เป็นข้ออ้างให้กับพลังฝ่ายดีในการทำความดี ก็ขอให้เราสนองตอบความปรารถนาของธรรมะในใจเรา เพื่อจะได้ทำความดีให้มากขึ้น ในที่สุดเราจะได้รับความสุข ความโปร่ง โล่ง แจ่มใส เบิกบาน เป็นรางวัล ท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการสยามานุสติ ธรรมะวันอาทิตย์นี้ ที่นำเสนอในเรื่อง เข้าพรรษา เข้าหาธรรม หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในการสร้างแรงจูงใจ ในการฝึกฝนพัฒนาตนเอง เพื่อความสำเร็จเป้าหมายในชีวิตค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม เป็นวันที่ สองร้อยหก ของปี หรือวันที่ สองร้อยเจ็ด ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วันในปีนั้น วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระราชทานพระปรมาภิไธยของพระองค์ เพื่อเป็นชื่อเขื่อนว่าเขื่อนภูมิพล ซึ่งเป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของประเทศไทย พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง